The law of karma.
ลูกเป็นนักเรียนประจำของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาที่เกาะติดสถานการณ์ปรโลกนิวส์ ตลอดทุกวันไม่เคยขาดเลยค่ะ ยิ่งได้ฟังมินิซีรีส์เรื่องมวยแล้ว ภาพของคุณพ่อและของตัวลูกเอง ก็ผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน แต่ความรักและปรารถนาดีต่อคุณพ่ออย่างสุดหัวใจ ลูกจึงไม่อาจนิ่งดูดายอีกต่อไปได้นิ่งเฉยได้จึงส่งเคส มาขอความเมตตาคุณผู้ใหญ่ช่วยไขข้อข้องใจค่ะ คุณพ่อลูกเป็นลูกกำพร้าตั้งแต่เด็ก <laughs> ดุมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย <laughs> โอ้ คุณย่าสิ้นมาคุณพ่ออายุได้ ห้าเดือน ต่อมาเมื่อคุณพ่ออายุได้สองปี โอ้ ชีวิตทำไมรันทดขนาดนี้ โม้เปล่าเนี่ย คุณปู่ก็ต้องมาตายไปอีกคนหนึ่ง คุณย่าตายคุณปู่ตายห่างกันแค่ สองปีนั่นเอง จึงทำให้คุณป้า ต้องออกจากโรงเรียนมาแต่งงาน ด้วยอายุเพียงอ่ะสันนิษฐานที่
สอง
สิบสี่สิบห้า
สิบสาม
สิบหก สิบเจ็ด
สิบสาม
สิบสาม สิบสองปีถูกต้องจ้ะ ก็เขาเขียนมาเงี้ยสิบสองปี เพื่อหาเงินและหาคนมาช่วยเลี้ยงดูน้องๆโดยเฉพาะคุณพ่อซึ่งเป็นน้องคนสุดท้อง คุณพ่อจึงมีชีวิตลำบาก ต้องมาดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ท่านต้องหาเงินส่งตัวเองเรียน โดยไปเป็นนักมวยสมัครเล่น ขึ้นชกตามเวทีมวย <laughs> ต่างๆตั้งแต่อายุยังน้อย ท่านสามารถส่งตัวเองเรียนจนกระทั่งจบครู และด้วยความวิริยะอุตสาหะ <laughs> ต่อมาคุณพ่อก็ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนประถมศึกษาแห่งหนึ่ง ท่านภาคภูมิใจในศิลปะมวยไทยมาก และความภูมิใจนี้ก็ได้ถูกถ่ายทอด <laughs> มาสู่ลูกๆของท่านสามคน ซึ่งยังเล็กอยู่ โดยเฉพาะ <laughs> ตัวลูกเองซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของท่าน อมิตภะ เรื่องนี้มีเหตุทั้งนั้น เนื่องจากคุณพ่อเป็นผู้บริหารโรงเรียน หลังเลิกเรียนทุกวันคุณพ่อก็จะใช้โรงเรียนเป็น สนามฝึกซ้อมมวย แล้วให้เด็กนักเรียนผู้ชายมาซ้อมมวยกันเป็นประจำ และในทุกครั้งคุณพ่อก็จะให้น้องชายและตัวลูก มาซ้อมมวยด้วย ลูกจึงเป็นเด็กผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มที่เล่นหมัดมวย และมีคู่ซ้อมเป็นเด็กผู้ชาย โอ้โห เรียกว่าเตรียมพร้อมเลยเนี่ย ซึ่งมวยที่ลูกถนัดมากคือมวยไทย โดยเฉพาะหมัดขวาตรงและก็ตีเข่า โดยคุณพ่อจะแขวนกระสอบทรายไว้ที่ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน บางว่าพอเราก็จะไปซ้อมเตะต่อย <laughs> โอ้ชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้เนี่ยบ่อยครั้งที่ <laughs> พวกเราทะเลาะกัน <laughs> ไม่ต้องซ้อมเลยกันนี่ เอาจริงเลยเนี่ย <laughs> ก็ ไม่มี ก็ ชกต่อยกันเอง ลุยกันเองด้วยความเมามัน <laughs> หาทางออกด้วยการต่อยมวย เพราะว่ามันคุ้นเห็นไหมจ๊ะเนี่ยถ้าคุ้นแล้วก็ <laughs> ไม่ใช้ปัญญากันแล้วตอนนั้น ใช้กำลังปัญญาไม่มีอยู่ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย และแล้ว <laughs> วันที่ลูกได้ขึ้นชก บนเวที แข่งขัน มวยจริงๆก็มาถึง เมื่อคุณพ่อและคุณครูที่โรงเรียนอีกตำบลหนึ่ง ร่วมกันจัดแข่งขันการชกมวยสากล มวยสากลนะสมัครเล่นขึ้น <laughs> และนักเรียนจากทั้งสองโรงเรียนมาชกกัน ปกติแล้วก่อนขึ้นชก จะมีอยู่วันหนึ่งที่เขาจะ ให้นักมวยทั้งสองฝ่ายมาเจอกัน <laughs> และชั่งน้ำหนักเพื่อเทียบน้ำหนักตัว บัต แต่ลูกและน้องชายไม่เคยเห็นคู่ชกเลย จนกระทั่งถึงวันชกจริง ลูกได้รับ ฉายาว่า
ดาวน้อย สอสมเดช
จะ เป็นคู่มวยหญิงคู่เดียวของงาน <laughs> จึงได้รับความสนใจจากผู้ชมมากเป็นพิเศษ ลูกตื่นเต้นหวาดเสียวมากจนบอกไม่ถูก <laughs> ต้องสันนิษฐานดิ มาถึงคิวคู่ของลูกขึ้นชก เสียงคนเชียร์รอบสนามก็ดังอื้ออึง แต่พอเห็นคู่ชกครั้งแรกลูกก็ถึงกับตกตะลึงเลย ทำไมเธอถึงตกตะลึงสันนิษฐานสิ เพราะฝ่ายตรงข้าม รูปร่างราวกับนางยักษ์ ส่วนตัวลูกเหมือนนางเอก ลูกมีอายุแปดขวบ ร่างกายเหมือนนางเอกสมัยนี้คือผอมกระรอง คู่ชกโลกอายุสิบปี มี ร่างอ้วนใหญ่บึกบึนหน้าเกรงขามมาก เมื่อเสียงระฆังยกแรกดังขึ้น ลูกก็ เริ่มหูอื้อ ตาลาย แม้จะสั่นแต่ก็ สั่นสู้ จึงโชว์ โชว์ลีลา โชว์ลีลาท่าทางที่เคยฝึกซ้อมมาไว้ เพื่อ ข่มขวัญ คู่ต่อสู้ ไม่รู้ทำไงเดี๋ยววันหลัง ตั้งท่าให้ทำให้ดูดิ ลูกไม่ลืมสิ่งที่พ่อเคยสอนไว้ เธอจึงอ่า เธอมีสองมือสองหมัด เธอเอาหมัดไหนปล่อยออกไปก่อน
ซ้าย ซ้ายขวา ปัดขวาก่อน ปัดขวาล็อก
หมัดแย็บซ้าย แล้วตามด้วย หมัดขวาตรงซึ่งเธอถนัด โดนคู่ต่อสู้จังๆ ถึงสองหมัด รู้สึกเจ็บที่มือ แต่ที่เหลือแล้วแต่ที่เหลือนอกนั้นลูกเป็นฝ่าย โดน ถูกชกเรียบ เมื่อ สู้ด้วยหมัดไม่ได้ลูกก็เลย กอดคอตีเข่า ปรากฏว่ากรรมการ เตือน เพราะถือว่า ผิดกติกาของมวยสากล เธอเชื่อไหม ไม่เชื่อเพราะ
เจ็บ
หน้ามืด ลูกจึง <laughs> ถูกต้องจ้ะแทงเข่าอีก แทงเข่าไปอีกสองดอก ลูกถูกเตือนถึง สองครั้ง ก่อนที่ ก่อนที่จะถูกจับแพ้ฟาว ระฆังก็ช่วยไว้เสียก่อน ครบสามยกผลปรากฏว่า <laughs> เป็นฝ่ายแพ้คะแนนไปอย่างขาดลอย แต่แม้จะแพ้แต่ลูกก็ยังร่าเริง เพราะได้เงินไปซื้อขนมกิน และหลังจากการชกครั้งนั้นคุณพ่อก็ยังสอนแม่ไม้มวยไทยให้ลูกๆและน้องๆมาโดยตลอดจนกระทั่งลูกเริ่มโตเป็นเด็กสาว คุณพ่อจึงให้เลิกให้ลูกเลิกซ้อมมวยกับเด็กผู้ชายโดยเด็ดขาด และเมื่อคุณพ่อย้ายโรงเรียนไปประจำอีกอีกที่หนึ่งค่ายมวยเด็กก็เป็นอันล้มเลิกไปเช่นกัน แม้ครอบครัวลูกจะชกมวยแต่ในอีกอารมณ์หนึ่งที่เหมือนกัน ทั้งครอบครัวคือ
ไม่ไม่ชอบการทำร้าย
ชอบไปวัด
ไม่ชอบการทำร้าย
ไม่ชอบการทำร้ายคน ชอบเป็นศิลปิน ชอบร้องเพลง คุณพ่อจะดีดกีตาร์และเล่นอิเล็กโทรน ส่วนคุณแม่ซึ่งมีอาชีพครูเหมือนกันก็เคยชนะเลิศ โอ้นักมวยนักร้องนั่นเนี่ย การประกวดร้องเพลงในวันครู ลูกและน้องๆจึงดำเนินรอยตามท่าน ลูก ได้เข้าร่วมประกวดประกวดร้องเพลงตั้งแต่อยู่ชั้นป หนึ่ง ถึงชั้นมัธยม เรื่อยมาจนถึงมหาวิทยาลัย ซึ่งเมื่อมีการประกวดร้องเพลงที่โรงเรียนครั้งใดก็ต้องมีลูกร่วม ด้วยเกือบทุกครั้งและได้รางวัลที่หนึ่งด้วย นักมวยนักร้อง จนมีคนมามาทาบทามให้ไปออกเทป เป็นนักร้องอาชีพ แต่เขาเลิกกลางคัน กลัวเจ๊ง อันนี้ว่าเอง มีคนมาทาบทามให้ไปออกเทปเป็นนักเรียนนักร้องอาชีพแต่เป้าหมายชีวิตลูกยิ่งใหญ่กว่านั้น เมื่อจบการศึกษาแล้วลูกจึงตัดสินใจ โดยไม่รีรอค่ะ คุณยายทวดและคุณตาทวดมีอายุยืนมากท่านมีอายุร้อยกว่าปี จนชาวบ้านในละแวกนั้นต่างก็กล่าวหาว่าท่านเป็นปอบ <laughs> ปอบผีฟ้า เออไอ้คำนี้มันจะหมดไปสักทีนะจากโลกใบนี้นะ ผู้คนยังพากันกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ แต่วันที่คุณยายทวดจะเสียคุณแม่เห็นอาการท่านไม่ดีจึงให้หมอชาวบ้าน มาฉีดยาเพื่อบำรุงหัวใจท่าน ปรากฏว่าท่านแพ้ยาในเย็นวันนั้นท่านก็เลยสิ้นใจตาย เมื่อคุณยายทวดมาอยู่แล้วคุณตาทวด <laughs> คงยังเหงามาก ต่อมาไม่นานท่านก็เลยสิ้นใจตายไปอีกคนหนึ่ง ไม่เหงาก็ตายนะร้อยกว่า หลานสาวคุณป้ามีอายุเพียงเจ็ดขวบเท่านั้นวันหนึ่งเขาไปเล่นน้ำเมื่อกลับมาถึงบ้านก็ป่วยมีอาการไข้ขึ้นสูง ช่วงเวลาเพียงยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นก็สิ้นใจตาย หมอได้วินิจฉัยว่ามีเชื้อ อะมีบ้าขึ้นสมอง จึงเป็นไข้เฉียบพลันและตายในเวลาอันสั้น คำถาม คุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่การถ่ายทอดสดค่ะ พิธีถวายสังฆทานนะคะ โดยจะทำหน้าที่ส่งตรงภาพบรรยากาศสดๆจากพื้นที่ให้กับผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกนะคะ ได้ประกอบพิธีกรรมและสั่งสมบุญไปเหมือนกับว่าทุกท่านนั้นอยู่ณสถานที่จริงณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ ในวันนี้นะคะก็ประจำวันพุธที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับช่วงนี้มีคุณสุชาดาระยะระยะอินผมธีรพัฒน์เดืองโรจน์ดำเนินรายการนะครับแล้วก็กิจกรรมงานบุญนี้จัดขึ้นแบบออนไลน์นะครับเมื่อรับชมแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีจิตใจที่ผ่องใสไร้กังวลนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่ครับผู้ปราบมารได้เมตตาช่วยคุมบุญให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับรวมถึงร่วมกันสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรด้วยจิตที่ผ่องใสชนะภัยโควิด สิบเก้า แล้วก็ทุกๆภัยที่เกิดขึ้นให้ผ่านไปได้ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดก็ตามนะครับเราต้องรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะทุกคนเลยครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะอ้าวเช้านี้นะคะเราก็ส่งหัวใจนะคะทักทายนี่นะคะ
ครับ
สมาชิกซูมทุกท่านเลยนะคะ
ครับ
ที่ติดตามรับชมนะคะทางห้องซูมไม่ว่าจะเป็น ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม หรือว่า ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช ดี เอ็ม แซด นะคะสองห้องนี้นะคะก็รับชมกันอย่างอเลิศเบิกบานเลยค่ะแล้วก็เป็นแฟนคลับในทุกๆเช้าแล้วก็มาเจอกันแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ ครับส่งหัวใจสัญลักษณ์แทนความรักนะครับ
มาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว เรียนเชิญท่านฐานะบดีทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญท่านธนบดีทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สงฆ์ในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ทานเป็นเสบียง การทำสมาธิทำให้หลุดพ้น ต้องทำให้มากๆกว่าเราจะได้บุญ ต้องมีความเพียรพยายาม กว่าจะได้บุญต้องมีศรัทธา มีเนื้อนาบุญ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมจึงจะทำบุญได้ เมื่อทำบุญยากอย่างนี้ต้องอย่าให้บุญหก บุญหล่นไป ใช้บุญให้เป็น เพราะบุญ จะนำเราไปสู่ความสุขได้ การนั่งสมาธิเป็นการปรับสภาพใจเข้าสู่ความปกติสมดุล เมื่อใจสมดุลเราจะสามารถ มองอะไรเป็นไปตามความเป็นจริงได้มากขึ้น ครั้นเมื่อเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิต เราก็จะไม่เสียใจจนเกินไป ใจเราจะถูกยกขึ้นเหนืออุปสรรค เราจะไม่เสียใจ ไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เราจะไม่ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ใจเราจะถูกทำให้สงบ ท่ามกลางความวุ่นวายสับสน เราจะสามารถ ตัดความฟุ้งซ่านรำคาญใจได้หลายๆเรื่อง ใจเราจะถูกกระแสบุญหล่อเลี้ยง สามารถเชื่อมต่อกับบุญเก่าที่เราเคยทำมาในอดีต ให้มีโอกาสส่งผล โดยง่าย และ ที่สำคัญ เป็นการกระทำมุ่งต่อหนทางบรรลุมรรคผลนิพพานโดยตรง ดังนั้นจึงรีบทำความเพียรเถิด เพียรที่จะนั่งสมาธิให้สม่ำเสมอ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะการปฏิเสธการนั่งสมาธิ เท่ากับเป็นการปฏิเสธการเข้าถึง ธรรมะของตัวเรา และการปฏิเสธการนั่งธรรมะอย่างเป็นประจำ เท่ากับเป็นการเลื่อนเวลาเข้าถึงธรรมะของตัวเราเองออกไปเรื่อยๆ ดังนั้น หากรักตัวเอง รักที่จะทำให้คนรอบข้างมี สัมมาทิฏฐิ อย่างที่เราวาดฝัน จึงนั่งธรรมะให้ได้ทุกทุกวัน คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการ ในจิตอันเป็นกุศลที่ท่านทานบดีทั้งหลาย ได้ตั้ง